โอ้ย หาละบัดนี้แล้ว หามาเคียงเพียงหน้าต่างแล้วได้ คันละตัดสินเกียงสินเพียง เกียงอ้อยอ้อย โอ้ย คันละบัดนี้แล้ว อยากแซมอยากย่อยหำคุณกะบ่มี พัดกะดีวีกะสืน กูจับไข่ดู เอาเมียจับ แม่เฒ่าจับ ไป
น้อยนะ น้อยนะ ใครจับให้
แม่แล้วจับเลย มันจื้อเด้อ ไข่ลูกไข่ลูกเจ้าน่ะ
จื้อเด้อ ไข่ลูกไข่
แต่ลูกแต่เหนียว จบ
จับ
ปรุงไว้
แตกบ่เอาก็
แตกบ่เอา เบิ่งจบเจอ
บ่ได้แตก อันนั้นมันแห้ง
มันสิมีความตี ตีแล้วมันสิคะแนนในใจ มันก็บ่เฮ็ด มันก็บ่แล้ว เพิ่งพ่อเพิ่งแม่เอา
เออ เพิ่งพ่อเพิ่งแม่
อาจ้า จ้าสั้น เอาไปหาเฮ็ดบ่ โอ้ย หาละบัดนี้แล้ว ค่อยกะว่าเอื้อยและน้องทั้งสองสามสี่ เทื่อละมื้อนี้แล้ว พี่และน้องใส่ใส่ลูกแม่เดียวได้เด้อ ทั้งสองเอ้ย โพธิ์สีสอยคันแม่หน้าเจ้ากะแขวน แน่นตึงลมตองกะบ่ติง คันละมื้อนี้แล้ว ค่อยกะว่ามื้อสามยามแม่นแล้ว มื้อกะสันวันกะดี วันสติคันนมุตตาโศก เพิ่นว่าแล้ว คันละตกไว้เดียวว่าตกไว้จันทร์เด้นอ ครับแม่เอ้ย หาละขันไม้นี่เอิ้นว่าขันไม้แก้ว แม่นบีก็ไม่มีบ่ เงินก็บ่เสื้อผ้าขวัญเนี่ยกว่า เอากระเป๋าโปงลงก็ได้ เออ กระเป๋าตังค์นะวางไว้ตรงนี้
เออ
กระเป๋าเงินนี่ก็เสื้อคู่เงินนะอยู่วางเรือมา
เออ เอาคู่ก็ได้ เออ
มันจะว่าพอขี้ตูนี่นะเงินจะไทยมาปลูกนี่ เออ นั่นแหละ
เป็นอย่างมาก
เออ สำคัญที่สุด ผ้าขาวผ้าขวัญนี่เงินคำกำแก้วนะ
ก่อนซะเลยนะ
อย่างนั้นแหละ เอ้ย น้องกะเอากระเป๋ามาเป๊ะนะแหละ เพื่อมีกะดีนี่ พูดซิบไว้ อาปามันไว้ เออ เงินคำเอา เออ
ให้ลูกแล้ว
เออ
มีหยังก็เอาไปซื้อ เอาไปอ้าไว้วะ
เอาไว้วะ
เออ ครับ ไปข้างๆ กัน เออ จ้า จ้า เออ นั่นแหละ นี่มีกะย่าว่าเงินเต็มกระเป๋า อยู่ลำบากนั่น
กระเป๋าตึง
เอาทำงานต่ออีก โอ้ย ฮาละมื้อนี้แล้วแต่งเครื่องพ่อย่อเครื่องแม่และได้เครื่องบ่ครบหามาต่อ ถ้าละเครื่องบ่พ่อหามาให้แล้วได้คู่สุยาง คำแพงเอ้ย พ่อไม่ตกแต่งตั้งดีเกียงคู่สวนแล้วได้ ค่อยกะว่าในมื้อนี้ มื้อนี้แล้วสินำยิงให้ทาน เอาไก่นาสินำขวัญให้ได้ ค่อยกะว่าในมื้อนี้ไปสอบใส่แขนขวัญทันใดตาวมา แค่ล่าบ่ดูอีนางเอ้ย ขนาดตกมาในมื้อนี้แม่เจ้าฮักปันเต่งแล้วได
โอ้
โอ้ย มื้อนี้แล้วแม่เจ้าแพงปันไข่ เพิ่นจะต้มไก่ขาวเท้าไก่อ่อนถนนทุ่มตะลับขวัญ ถ้าละขวัญเจ้าเอ้ย ใส่มาพ่อปานนี้คันได้ยินเสียงเอิ้น ว่าเสียงเซินเซินให้เจ้าตาวมาเด้อ ฟังข่าว ตาวมา ถ้าละมาว่าแล้วค่อยกะว่ามาอยู่นำแม่ฮักเจ้านอนแปลงเบิ่งดู โอ้ย มาอยู่นำแม่แพงเจ้านอนห่วม ค่อยกะว่าฝนตก บ่อยดุงไปหน้าฟ้ามอง บ่อยดุงคันไปไกลเบิ่งดู มาบ่ดูขวัญเอ้ย ก่อนสับไปอย่าไปเบิ่งดู ขี้ควายควายยาควา โอ้ย ลูกตะปาหมาเฮือน มาเด้อ ลูกตาสวนมาบ้านเบิ่งดู ท่านขี้การมานอนอยู่ในห้อง แฮ่ละมาไว้แล้วให้จับจับไก่อ้อตุ๊กตากันน้องเบิ่งดูอีนางเอ้ย โอ้ย จับไก่ทองตุ๊กตากันมวน นอนอุ้ยปุยคือไฟที่คงมึงดู เก็บต่อเงินเงินสิเล่นหน้ากองไงเนอะเพ่งเอ้ย เนี่ยแล้วฮะ คิดต่อทองทองสิเล่นหน้าเขาอยู่ดอก ในกระเป๋าอยู่บ่ขาด เมื่อละเจ็ดแปดหาของเจ้าคู่สุคน เนี่ยแล้วฮะ เงินคำแก้วสิไหลมาเอาอัง สร้างไหลมาไหลเขาอยู่บ่ถอย โอ้ย คันละบัดนี้แล้วโชคสะในเมื่อรุ่น เมืองดูคำแพงเอ้ย เนี่ยนั่นแหละฮะ ละบุญสะในเมื่อหน้าราศีสะหงเบิ่งดู หุงดอกเทิงเฮืองดอกป่าง พบกันกว้างคือหน้ากองใส ตั้งแต่นี้ไปแหก แหกแต่นี้ไปหน้าเมียฮักเจ้านอนแปลงเมียแพงเจ้านอนห่วม เอาเบิ่งดูฝนตก ผ้ากันหน้าปีกอง ฟ้ามองผ้ากันหน้าปีกลาง ถ้าละบัดนี้แล้วขวัญลูกบ่ให้เสียเบิ่งดู โอ้ย ขวัญพ่อเมียบ่ให้ห่าง มาเด้อ โอ้ย พร้อมกันมาสร้าง ท่านเขาให้วันนะ เนี่ยแล้วพร้อมกันได้มาสร้างเขาหน้าห้องก่อน คุณจบพวกได้เห็นหน้าสร้างกินป่าได้เห็นไหน สุดยอดก้นพร้อมกันได้สุดยอดไม่พร้อมกับปงใบซ้อน หาละพ่อจะแล้วขวัญบ่พร้อมขวัญตีนายยายยาง มาเด้อ มาอยู่ตาเบลอด ขวัญปอดมาอยู่ปอดแดงสัง หาละในมื้อนี้ขวัญน้อยใจอยู่แนวในท้อง ละขวัญเจ้าเอ้ย คันได้ยินเสียงฮ้อง ละเสียงเซินเซินให้เจ้าตาว มาเด้อ ฟ้าขาวลูกดาวกันตามมา แนวนั้นแล้วฮะ ละบัดนี้แล้วค่อยกะว่าแล้วพร้อมกันแล้วเป็นปีแม่งครับเบิ่งดู โอ้ย คันละรับไปแล้วเป็นปีแมงดาได้เนอะ ผัวเมียมีกูมึงอย่าได้ว่า อ้าปากเว้าเจ้าแล้วข่อยหวานจ้อยสั่งมันยืน ตั้งแต่บัดนี้แล้วผัวเมียมันนำกันคือเก่า มาเด้อ รักษาความในเต้า รักษาเจ้าให้อยู่ดี เพิ่นว่าแล้วคันใจดีเป็นเจ้าสร้างใจกว้างจังเป็นพ่อแม่คน โอ้ย มาว่าแล้วเป็นลำให้ข้าวเบิ่งดู ขวัญเอ้ย เนี่ยแล้วมาว่าแล้วเป็นห้าไม้แก่นเนี่ย ตึงๆ ลงตองบ่ให้ตีงเบิ่งดู ค่อยกว่าสาธุ ตั้งแต่นี้ไปเฮกแต่นี้ไปนาผัวเมียมันนำกันคือเก่า รักษาขวัญในเต้า รักษาเจ้าให้มันยืน พากันยืนยอมันคือจอมดอยพุทธราชเบิ่งดู อีนางเอ้ย คือดังองค์พระธาตุเจ้าและคนเขากราบถวายเบิ่งดู ตั้งนี้พญาถอยเบิ่งดู โอ้ย บัดนี้แล้วสักหน่อยพญาใจเบิ่งดู คำแพงเอ้ย มาแล้วจับหม้อให้งาม อยู่ในเฮือนมีบ่ อยู่ในเฮือนบ่ อยู่นำกันบ่ เนี่ยแหละมาแล้วแล้ว จับยามให้ได้ใส่ใจให้คล่องอยู่ในห้องกว้างให้อยู่ดี ตั้งแต่คนผู้นี้นั่นแล้ว คำแพงเอ้ย น้องฮักเจ้านอนแฝง คนผู้นี้น้องแพงเจ้านอนหวำ โอ้ย ให้เป็นโพธิ์สีสอยคันใบหน้าน้องเป็น เนี่ยดึงตุ่มล้มตองบ่ให้ติง บ้านเก่งคันน้องเจ็บป่วยไข้ในเฮือนให้เจ้าเบิ่ง เนี่ยนั่นแล้วคันน้องเจ็บป่วยไข้ในบ้านให้เบิ่งแยงเบิ่งดู เบิ่งบ้านเก่งเงี้ยงเบิ่งเขาตุ้มลูกเต้าตุ้มเจ้าให้อยู่ดี ตั้งแต่นี้ไปเฮกเฮกแต่นี้ไปหนาวดูคำแพงเอ้ย โอ้ย ขวัญจำมาอยู่ตับแดงซอก ขวัญปอดมาอยู่ปอดแดงใส แค่แล้วขวัญไว้ใจอยู่ในท้อง ขวัญเจ้าไอ้คันได้ยินเสียงฮ้อง เสียงเซินสะให้เจ้าตามมาอยู่ ลบฟังสาวลบลาวกันตามมา หาละมาว่าแล้วมาอยู่เฮือนยาแฟนมุ่งหน้าเบิ่งดู โอ้ย มาอยู่เฮือนยาข้ามุ่งที มาเด้อ สังกะสีพอง เพดานก็ได้ใส่แล้วได้ ทางไม้ไผ่บ่ใส่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนกะยุ่ง หาละมาว่าแล้วค่อยกะว่ามาเป็นลักไม้ขาวเบิ่งดู โอ้ย มาเป็นห้างไม้แก่น เนี่ยหนึ่งตึงลมตองยาสูบทิ้ง มื้อนี้แล้วมาว่าแล้วศึกบ่ให้เข้าเฮือเบิ่งดูเสือบ่ให้เข้าบ้าน คนขี้คร้านบ่ให้อยู่แกมกัน โอ้ย ค่อยกะว่ามาจับยอโตกะตากันหองเบิ่งดู เนี่ยแล้วจับไก่ทองโกกะตากันม่วน มาเด้อ
เอ้ย มาดูลูกหลาน เป็นพ่อเป็นแม่
เนี่ยแล้วฮะละมาแล้วพร้อมกันแล้วเป็นปีแมงครับ รับกันแล้วเป็นปีแมงดา โอ้ย ตีกันขึ้นบึ้มสิบได้ว่ามา ตีกันขึ้นบึ้มเศร้าหอมกี่ ตีกันเก่าบึ้มเก่าหอมกันสวย ให้อยู่ดีมีแฮงกินได้ต้นดอกไม้ เยอะปุยกลางโลก ไข่ปืนเอง
ไข่
เอาควันเพิ่ม